ครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงทำนายดวงทำนายฝันวันนี้ ฝันเห็นโรงพยาบาล ฝันเห็นโรงพยาบาลเนี่ยส่งผลอะไรต่อดวงชะตาของคุณบ้าง หรือมีเหตุอะไรเกิดขึ้นสำหรับการฝันเห็นโรงพยาบาลนี้บ้าง เราไปฟังคำนายฝันกันได้เลยครับ ผมตอบเลยว่าการฝันเห็นโรงพยาบาลนะครับหรือว่าการฝันเห็นโรงพยาบาลนี้เองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตามคำทำนายโบราณนะครับหรือว่าตามหลักโหราศาสตร์ไทยเองแล้วเนี่ยมันเป็นแหล่งรวมความทุกข์นะครับแหล่งรวมความเศร้านะครับหรือว่าแหล่งรวมความเสียใจแหล่งรวมความโศกเศร้าแบบนั้นนะครับในกรณีเดียวกันเนี่ยหากรักษาไม่หายอาจจะต้องจบชีวิตที่โรงพยาบาลด้วยเช่นกัน หากรักษาหายนะครับหรือการประเมินคนไข้แล้วเนี่ยถือว่าเป็นผลดีสำหรับการรักษาได้ ก็จะมีเรื่องดีใจเนี่ยเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะครับแต่ในที่นี้เองเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยมันคือจุดดับสิ้นนะครับหรือมันคือจุดจบของเรื่องของสุขภาพนะครับหรือโรคภัยที่เกิดขึ้นกับบุคคลนั้นๆเป็นส่วนมากนะครับเลยทำให้เจ้าชะตานะครับหรือเจ้าดวงความฝันเองเนี่ยเมื่อฝันถึงโรงพยาบาลนะครับหรือว่าเมื่อฝันเห็นโรงพยาบาลนี้แล้วเนี่ยมักจะเกิดความทุกข์ใจ หรือมักจะเกิดความเสียใจเกิดขึ้นรวมถึงนะครับวิตกกังวลถึงขั้นว่า ครอบครัวของเราจะมีคนเสียชีวิตไหมนะครับหรือว่าคนในวงศาคณาญาติเองเนี่ยคนที่เจ็บป่วยอยู่หรือคนที่มีโรคมีภัยอยู่นี้จะถึงแก่กรรมหรือเปล่าแบบนั้นนะครับจะเป็นผลต่อดวงชะตาในด้านอะไรบ้างเราไปฟังคำนายในหัวข้อแรกกันเลยครับว่าการฝันเห็นโรงพยาบาลนะครับหรือว่าการฝันว่าไปได้ไปโรงพยาบาลนี้ส่งผลดีอะไรบ้างนะครับผมตอบเลยว่าในหัวข้อความฝันแรกนะครับที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะครับสำหรับเจ้าชะตาที่ฝันถึงโรงพยาบาลนี้เองแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องของการฝันว่าได้ไปโรงพยาบาลนะครับส่งผลต่อเรื่องของความรักนะครับจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ช่วงต้นนะครับว่าเรื่องของการฝันเห็นโรงพยาบาลเนี่ยมันคือเรื่องของจุดจบนะครับหรือมันเป็นจุดดับสิ้นมันเป็นจุดแห่งถึงแก่กรรมนะครับมันเป็นจุดที่ต้องรักษานะครับหรือว่าหากรักษาไม่หายอาจจะถึงจุดจบที่โรงพยาบาลเช่นกันกับเรื่องของความรักครับความรักเนี่ยอาจจะถึงทางตันนะครับหรือถึงจุดจบเกิดขึ้นหากเจ้าชะตาเนี่ยฝันว่าได้ไปโรงพยาบาลเกิดขึ้นเนี่ยผมตอบเลยว่าเป็นผลในทิศทางที่ไม่ดีทุกประการนะครับในนี้เองเนี่ย ส่งผลต่อความรักที่ถึงจุดจบส่งผลต่อความรักที่มีปัญหาแบบคาราคาซังแล้วไม่เห็นปลายทางส่งผลต่อการเลิกลาการจบลงการไปต่อไม่รอดกับเรื่องของความรักส่งผลต่อคนที่กำลังเริ่มต้นความสัมพันธ์หรือเริ่มต้นความรักแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับแบบนั้นเองเนี่ยส่งผลต่อดวงชะตามากๆเลยกับเรื่องของความรักนะครับในที่นี้เองเนี่ยมันส่งผลด้านลบทั้งหมดเลยและไม่ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ตั้งใจนะครับในที่นี้เองเนี่ยก็จะหมายถึงเรื่องของสุขภาพด้วยเช่นกันนะครับในกรณีเดียวกันหากเจ้าชะตามีโรคประจำตัวนะครับหรือมีสุขภาพที่ต้องรักษาอยู่หรือมีโรคเรื้อรังที่ต้องรักษาอยู่ผมตอบเลยว่ามันจะไม่หายดีนะครับมันจะเป็นโรคเรื้อรังไปเรื่อยๆนะครับหรือมีโอกาสที่จะปะทุรุนแรงขึ้นมานะครับทำให้สุขภาพของคุณเนี่ยย่ำแย่และถดถอยลงนะครับแบบนั้นทำให้ดวงชะตาของคุณหรือว่าสุขภาพของคุณเนี่ยถึงจุดที่ย่ำแย่และถึงจุดที่เหนื่อยใจ นะครับผมตอบเลยว่าไม่เป็นผลดีกับดวงชะตาทุกประการครับรวมถึงนะครับหากพูดถึงเรื่องโชคลาภเองแล้วเนี่ยผมตอบเลยว่าจะมีโชคลาภจากการทำงานครับคุณจะได้รับโอกาสเกี่ยวข้องกับเรื่องโชคลาภด้านการทำงานเช่นได้รับการชื่นชมยินดีนะครับสิ่งที่คุณทำไว้เนี่ยเป็นผลแห่งชื่อเสียงนะครับหรือว่าเป็นผลแห่งการยอมรับนะครับหรือกำลังที่จะอยู่ในโหมดของการที่ฝึกงานอยู่นะครับหรือว่าทดลองงานอยู่คุณก็จะผ่านโปรหรือว่าผ่านช่วงเวลาที่เกี่ยวข้องกับการฝึกงานแล้วผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแต่กรณีเดียวกันเนี่ยมันก็ส่งผลลบด้วยเช่นกันนะครับงานที่คุณได้หรือว่าสิ่งที่คุณได้นี้อาจจะอยู่กับคุณได้ไม่นานเช่นความรักนะครับหากมีแฟนหากมีความรักหรือหากมีคนคุยกำลังพัฒนาเป็นแฟนหรือกำลังพัฒนาเป็นคนในความสัมพันธ์เขาคนนี้จะอยู่กับคุณไม่นานเนื้องานก็เหมือนกันครับหากคุณอยู่ในองค์กรนี้แล้วเนี่ยคุณคิดว่าจะเปลี่ยนหรือว่าจะปรับเกิดขึ้นมันจะเป็นโอกาสพิเศษสำหรับการได้ปรับได้เปลี่ยนนะครับเพราะจะอยู่ในองค์กรนี้ได้ไม่นานรวมถึงการเงินเองเนี่ยจะมีโชคลาภเข้ามาก็จริงครับแต่จะอยู่กับคุณได้ไม่นานคุณมีโอกาสจะนำโชคลาภหรือเงินก้อนนั้นเนี่ยไปใช้นะครับอย่างเร่งด่วนเกิดขึ้นเช่นชำระหนี้นะครับจ่ายค่าเทอมดูแลเรื่องลูกบุตรนะครับหรือจ่ายค่าเลี้ยงดูพ่อแม่นะครับหรือว่าดูแลคนในครอบครัวแบบนั้นมันมีเหตุจำเป็นจะต้องจ่ายจะต้องใช้นะครับเรื่องของการเงินเองเนี่ยถามว่าดีไหมผมตอบว่าไม่ดีครับมีเกณฑ์จะได้ใช้เงินเกี่ยวข้องกับสุขภาพเกิดขึ้นนะครับหรือเอาเงินตรงนี้เนี่ยมาจับจ่ายเรื่องของสุขภาพเกิดขึ้นแปลว่าเงินที่ได้มาเนี่ยมันจะอยู่กับคุณได้ไม่นานนะครับอย่างที่ผมบอกไปเนาะการฝันเห็นโรงพยาบาลเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นผลดีสักเท่าที่ควรนะครับอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ช่วงต้นนะครับว่ามันคือแหล่งของจุดจบมันคือแหล่งของจุดดับสิ้นของดวงชะตานะครับมันคือแหล่งจุดจบของเรื่องของจิตนะครับหรือว่าดวงจิตของแต่ละคนเกิดขึ้นบางท่านก็จบที่โรงพยาบาลนะครับบางท่านก็รักษาแล้วอาจจะไปต่อไม่รอดนะครับหรือว่าดวงจิตเนี่ยจะต้องดับสลายนะครับณที่แห่งนั้นเกิดขึ้นก็จะส่งผลต่อเจ้าชะตาด้วยเช่นกันนะครับคือการไปไม่รอดนะครับหรือการได้อะไรมาแล้วมันก็จะอยู่แค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นเองครับ เรามาฟังคำนายฝันต่อมากันได้เลยครับยังอยู่ในโหมดของการฝันเห็นโรงพยาบาลอยู่นะครับแต่เป็นกรณีของการฝันเห็นโรงพยาบาลแล้วก็เห็นคนป่วยด้วยนะครับฝันเห็นโรงพยาบาลนะครับแล้วก็เห็นคนป่วยด้วยนี้ส่งผลอะไรต่อดวงชะตานะครับแล้วก็ส่งผลอะไรต่อเจ้าชะตาบ้างเราไปฟังคำนายฝันกันได้เลยครับผมตอบเลยว่าการฝันเห็นโรงพยาบาลแล้วก็เห็นคนป่วยด้วยนี้เองเนี่ยมันกล่าวถึงเรื่องของการเงินนะครับเหมือนที่ผมบอกไปนะครับว่าเรื่องของการฝันเห็นโรงพยาบาลเนี่ยจะได้อะไรมาชั่วครั้งชั่วคราวชั่ววูบชั่ววาบเท่านั้นเองนะครับคือเรื่องเงินหากได้เงินมาหากได้ทรัพย์มาเนี่ยก็มีเหตุต้องจ่ายมีเหตุต้องใช้นะครับมีเหตุจะต้องใช้จ่ายกับเรื่องของการเงินมีเหตุจะต้องใช้จ่ายมันออกไปเกิดขึ้นนะครับมีเหตุจำเป็น จะต้องจ่ายเงินก้อนนั้นเนี่ยเกิดขึ้นนะครับมันก็เลยทำให้เจ้าชะตานะครับหรือเจ้าดวงความฝันเองนี้แล้วเนี่ยเหนื่อยใจกับเรื่องของการเงินเกิดขึ้นอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยต้องดูแลเรื่องการเงินให้ดีมีโอกาสที่การเงินจะติดขัดนะครับหรืออะไรที่เคยใช้จ่ายเป็นประจำอยู่แล้วอาจจะต้องหดหายถดถอยลดลงแบบนั้นนะครับเพราะเรื่องเงินเนี่ยมันเป็นจุดสำคัญมากๆการฝันเห็นคนป่วยเนี่ยมันคือการทุกขลภาพนะครับหรือว่าการที่เราไม่สามารถที่จะจัดการเรื่องของการเงินหรือจัดการเรื่องนั้นๆได้ดีเช่นภาระหนี้สินก็ยังคงติดค้างอยู่นะครับจ่ายไปแค่บางส่วนนะรวมถึงการมีหนี้เพิ่มนะครับหรือก่อร่างสร้างหนี้เพิ่มก็จะเป็นผลลบต่อดวงชะตาด้วยความรักเองก็จะมีปัญหาด้วยเช่นกันนะครับคือความรักไปต่อไม่ได้เพราะติดขัดเรื่องการเงินทำให้ความรักของเรามันไม่เดินหน้านะครับในกรณีเดียวกันก็จะหมายถึงว่าค่าใช้จ่ายกับเรื่องของการเดินทางค่าใช้จ่ายเพื่อพัฒนาความรักค่ากินค่าเที่ยวค่าเดทแบบนั้นนะครับมันเลยทำให้เจ้าชะตานะครับหรือเจ้าดวงความฝันนี้เองแล้วอ่ะความรักมันก็ไม่พัฒนาการงานก็อยู่กับที่นะครับการเงินก็มีปัญหาแบบนั้นนะครับการฝันเห็นโรงพยาบาลแล้วบวกเพิ่มนะครับคือเรื่องของเห็นคนไข้อีกเพิ่มเนี่ยมันคือการมีภาระเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับช่วงนี้เองเนี่ยคุณก็อาจจะเหนื่อยใจหน่อยนะครับเพราะว่าในที่นี้เองเนี่ยมันส่งผลด้วยเช่นกันมากว่าคุณได้อะไรมาแล้วมันก็จะต้องเสียผลประโยชน์ไปมีคนคิดกับคุณไม่ดีมีคนหวังในทิศทางกับคุณไม่ดีมีคนคิดร้ายกับคุณเกิดขึ้นมีคนจ้องจะเอาเปรียบคุณมีคนหวังที่จะหวังพึ่งผลประโยชน์จากคุณหรือหวังจะได้ผลประโยชน์จากคุณเกิดขึ้นแบบนั้นนะครับมันก็เลยทำให้เจ้าชะตาในช่วงนี้เองเนี่ยเหนื่อยๆกับเรื่องของการคาดหวังเหนื่อยๆกับเรื่องของการตั้งความหวังแบบนั้นเพราะมันไม่ได้เห็นผลดีนะครับ แต่กรณีเดียวกันเนี่ยก็ต้องเป็นห่วงด้วยเช่นกันนะครับหรือว่าต้องระวังด้วยเช่นกันนะว่าความรักของคุณเนี่ยมักจะถูกหลอกด้วยเช่นกันนะครับหรือว่ามีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกหักหลังเกิดขึ้นนะครับในนี้เองเนี่ยส่งผลต่อเรื่องของความรักล้วนๆเลยนะครับแต่สำหรับคนโสดเองแล้วเนี่ยช่วงนี้เสน่ห์แพรวๆนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าความรักของคุณเนี่ยช่วงนี้เองเนี่ยสำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะมีเสน่ห์แพรวๆนะครับแล้วก็มีคนเข้ามาติดพันนะแต่มันไม่ใช่ความรักนะครับมันเป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะครับวูบวาบเท่านั้นเองนะแต่ถ้าจะหมายถึงว่าการจะคว้าใครเข้ามาเป็นความรักนะช่วงนี้หรือว่าคว้าใครเข้ามาเป็นเรื่องของความรักอย่างยั่งยืนและยาวนานเกิดขึ้นผมตอบเลยว่ามันไม่ใช่ช่วงที่ดีนะครับณเวลานี้มันยังไม่ใช่โอกาสที่ดีหรือไม่ใช่โอกาสแห่งการคว้าความรักอย่างยั่งยืนเข้ามานะครับเมื่อเจ้าชะตาหรือว่าเจ้าดวงความฝันนี้ฝันว่าตัวเองได้ไปโรงพยาบาลแล้วก็ยังเห็นคนไข้เพิ่มเติมเข้าไปอีกเนี่ยยังไม่พร้อมสำหรับการมีใครหรอกครับเพราะภาระคุณเยอะเหลือเกินนะครับ เรามาฟังคำนายฝันต่อมากันได้เลยครับยังอยู่กับเรื่องของการฝันเห็นโรงพยาบาลอยู่นะครับแต่กรณีเดียวกันฝันเห็นโรงพยาบาลขีดเส้นใต้ครับเก่านะครับฝันเห็นโรงพยาบาลเก่าส่งผลอะไรต่อเจ้าชะตาและเจ้าดวงความฝันบ้างเรามาฟังคำนายฝันกันได้เลยครับผมตอบเลยว่าการฝันเห็นโรงพยาบาลนะครับแต่เป็นโรงพยาบาลเก่านี้ผมตอบเลยว่าคุณกำลังจะเสียผลประโยชน์ครับเสียผลประโยชน์ในที่เองเนี่ยจะมีคนเก่าๆครับเช่นเพื่อนเก่า คนรักเก่านะครับเพื่อนเก่าๆเพื่อนที่ทำงานเก่านะครับหรือว่าคนเก่าๆเนี่ยติดต่อ calling นะครับมาหาคุณหรือว่าแชทคุยกันเกิดขึ้นนะครับมีโอกาสที่คุณจะถูกเขาหลอกนะครับมีโอกาสที่คุณจะเสียผลประโยชน์นะครับเขามาเกาะแกะเรื่องผลประโยชน์จากคุณมาขอความช่วยเหลือจากคุณแล้วคุณเนี่ยเกิดเห็นใจเกิดอยากช่วยเหลือเกิดอยากจะช่วยการอนุเคราะห์เกิดขึ้นทำให้เงินที่เสียไปจะไม่ได้คืนทุกประการนะครับในนี้เองเนี่ยก็หมายถึงการนัดทานข้าวการนัดที่จะปาร์ตี้สังสรรค์นะครับการนัดเข้าสังคมด้วยคือมันเป็นเงินที่เสียออกไปแล้วมันไม่ได้คืนกลับมานะครับในนี้เองเนี่ยก็มันจะหมายถึงการพ่วงมาด้วยคือเขาชวนคุณไปลงทุนเขาชวนคุณทำธุรกิจนะครับเขาชวนคุณต่อยอดด้านธุรกิจเกิดขึ้นอย่านะครับอย่าทำนะเพราะว่ามันจะเป็นผลในทิศทางที่ลบทั้งหมดเลยการฝันเห็นโรงพยาบาลร้างนะครับในห้วงของความฝันหรือว่าในห้วงของเจ้าชะตาแห่งการฝันนี้เองแล้วเนี่ยผมตอบเลยว่ามันไม่เป็นผลดีทุกประการมันคือการเก่าเก็บนะครับมันคืออะไรที่ลงทุนแล้วไม่ได้กำไรนะครับมันคืออะไรที่ลงทุนค้างเติ่งอยู่แบบนั้นนะครับหรือไม่เห็นอะไรที่งอกงามหรือไม่เห็นอะไรที่เติบโตนะครับคำว่าร้างเนี่ยตอบเลยว่ามันไม่ดีอยู่แล้วนะครับในกรณีเดียวกันเนี่ยเจ้าชะตาเนี่ยจะมีเรื่องของคนเก่าๆเนี่ยกลับมานะครับเพื่อนเก่าคนรักเก่าแฟนเก่านะครับมิตรภาพเก่าๆเพื่อนสมัยเรียนเพื่อนสมัยมัธยมเพื่อนสมัยมหาลัยติดต่อ calling หาแชทหาคุยกันนะครับหรือว่ามานัดเจอกันเกิดขึ้นเสียทรัพย์นะครับเสียทรัพย์เสียเงินนะครับเพราะการเข้าสังคมเสียทรัพย์เสียเงินเพราะเขาชวนลงทุนนะครับเสียทรัพย์เสียเงินโดนเขาเอาเปรียบเพราะว่าเอาไปลงทุนแล้วไม่ได้กำไรอะไรกลับแทนกลับมานะครับแบบนั้นนะก็จะส่งผลต่อเจ้าชะตาด้วยเช่นกันนะครับและช่วงนี้เองเนี่ยหากเจ้าชะตาเนี่ยฝันเห็นโรงพยาบาลร้างเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่เงินติดขัดมากๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราพูดถึงประเด็นเรื่องนี้เนี่ยมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าการฝันเห็นโรงพยาบาลเนี่ยมันคืออะไรแค่ชั่วครั้งชั่วคราวชั่ววูบชั่ววาบเท่านั้นนะครับในกรณีเดียวกันเนี่ยมันพูดถึงเรื่องของการเงินที่เป็นเรื่องของการติดขัดความร้างนะครับมันคือเรื่องของเงินที่มันฝืดเคืองมากๆนะครับเงินที่มันติดขัดมากๆเงินที่มันทุลักทุเลมากๆนะครับ ในที่นี้เองเนี่ยส่งผลต่อเจ้าชะตาล้วนๆเลยกับเรื่องของการเงินนะครับรวมถึงหากเป็นเรื่องของความรักครับผมตอบได้ว่าความรักของคุณช่วงนี้ก็ไม่ดีครับช่วงนี้ความรักนะครับคาราคาซังกับความรักที่มีปัญหานะครับทำท่าจะเลิกก็เหมือนจะไม่เลิกนะครับทำท่าจะไปไม่รอดก็ยังอยู่กันอยู่แบบนั้นนะครับหรือว่าความรักของคุณเองเนี่ยมันจืดจางมันถดถอยมันหดหายมันหมดรักแบบนั้นแล้วนะครับช่วงนี้เองเนี่ยเป็นช่วงวิกฤตสำหรับเรื่องของความรักด้วยเช่นกันหากเจ้าชะตานะครับฝันว่าเห็นโรงพยาบาลร้างเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณกำลังมีปัญหาเรื่องความรักกำลังเอาแน่เอานอนกับเรื่องของความรักไม่ได้กำลังจะมีปัญหาคาราคาซังกับเรื่องของการตัดสินใจบางอย่างนะครับจะเลิกลาหรือจะอยู่ต่อดีแบบนั้นจะเดินหน้าหาอะไรใหม่ๆหรือว่าจะอยู่ต่อกับความสัมพันธ์ที่มีปัญหาดีแบบนั้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นองค์รวมสำหรับเรื่องของการฝันเห็นโรงพยาบาลร้างนะครับจริงๆแล้วไม่เป็นผลดีนะคุณจะขาดผลประโยชน์เสียผลประโยชน์ทั้งหมดเลยนะครับ เรามาฟังทำนายฝันต่อมากันได้เลยครับในที่นี้เองเนี่ยฝันถึงโรงพยาบาลเช่นกันนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องของโรงพยาบาลร้างนะครับจริงๆแล้วในหัวข้อเมื่อกี้เนี่ยโรงพยาบาลเก่ากับโรงพยาบาลร้างเนี่ยเนื้อหาคล้ายๆกันแต่ว่าเราในที่นี้เองเนี่ยเราจะมาจำแยกแตกต่างนะครับว่าโรงพยาบาลเก่ากับโรงพยาบาลร้างเนี่ยจริงๆแล้วแอบพูดไปนิดนึงแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ในกรณีเดียวกันหัวข้อนี้เองเนี่ยจะพูดถึงโรงพยาบาลร้างฝันถึงโรงพยาบาลร้างนะครับผมตอบเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่เป็นผลดีมากๆมากกว่าการฝันเห็นโรงพยาบาลเก่าอีกนะครับการฝันเห็นโรงพยาบาลร้างเองเนี่ยมันคือการที่คุณมีเกณฑ์นะครับที่จะตกเป็นแพะรับบาปเกิดขึ้นผมตอบแล้วว่าตั้งแต่เราดูเรื่องของการฝันเห็นโรงพยาบาลนะครับที่เก่าเกิดขึ้นเนี่ยมันคือการไม่ได้อะไรมาซึ่งความสำเร็จการถูกหักหลังนะครับการถูกเสียเปรียบการถูกแย่งผลประโยชน์นะครับหรือว่าการเอาผลประโยชน์ของคุณไปเกิดขึ้นแต่ในกรณีนี้เองเนี่ยเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลร้างผมตอบเลยว่าเป็นผลในทางลบทุกประการมากกว่าเดิมคูณ2นะครับคือการตกเป็นแพะรับบาปนะครับในกรณีเดียวกันหากเป็นเรื่องงานเองเนี่ยคุณมีโอกาสจะถูกโยนรับความผิดบางอย่างนะครับถึงขั้นได้ออกจากงานถึงขั้นได้ออกจากที่ทำงานนะครับหรือว่าถึงขั้นได้ฟ้องขึ้นลงขึ้นศาลกันเลยทีเดียวนะครับในกรณีเดียวกันเนี่ยก็จะหมายถึงว่าคุณได้รับอะไรบางอย่างมาโดยไม่สุจริตธรรมนะครับหรือว่าคุณกำลังไปข้องเกี่ยวกับบางอย่างที่ไม่สุจริตธรรมเกิดขึ้นตกเป็นแพะรับบาปโดนจับเกิดขึ้นนะครับหรือว่าโดนมีคดีเกิดขึ้นนะครับหรือว่าทำงานแล้วมีคดีติดพันมีคดีติดพ่วงนะครับโดนจับเกิดขึ้นหรือว่าโดนเพ่งเล็งแบบมากๆหรือคุณกำลังทุจริตชอบอะไรบางอย่างที่ไม่เป็นผลดีสำหรับการทำงานเกิดขึ้นมีเกณฑ์นะครับที่จะโดนหักโดนจับนะครับหรือว่าตกเป็นแพะรับบาปเกิดขึ้นแบบนั้นนะครับต้องระวังตัวเองให้ดีนะครับ save ตัวเองให้ทุกๆด้านเลยนะครับช่วงนี้เองเนี่ยถือว่าเป็นผลในทางที่ไม่ดีรวมถึงลูกน้องบริวารนะครับหรือว่าคนใกล้ตัวสำหรับเรื่องของการทำงานเองเนี่ยไม่ส่งผลดีต่อเจ้าชะตานะครับ คือไม่ส่งผลดีต่อเราเลยล้วนๆนะครับช่วงนี้เองเนี่ยเขาจะนำพาปัญหามาให้นำพาความทุกข์ใจมาให้นำพาความเหน็ดเหนื่อยทางใจมาให้กับคุณนะครับคือทำให้คุณเนี่ยตกต่ำทำให้คุณแย่นะครับทำให้คุณทุกข์แบบนั้นนะครับเลยทำให้การเดินทางเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานเองเนี่ยติดขัดไปซะหมดนะครับแต่หลักๆเลยคุณระวังนะครับว่าคุณจะตกเป็นแพะรับบาปหรือจะต้องรับผิดชอบบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายเกิดขึ้นด้วยนะครับทำให้คุณเหน็ดเหนื่อยหรือว่าทำให้คุณจะต้องสู้คดีและเสียทรัพย์แบบนั้นนะครับในกรณีเดียวกันเนี่ยหากเป็นเรื่องของความรักนะครับส่งผลอะไรต่อดวงชะตาของคุณบ้างนะครับถ้าหากเป็นเรื่องของความรักเองแล้วเนี่ยบอกเลยว่าความรักของคุณเตรียมตัวเลยครับว่ามันจะถูกจบสิ้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราพูดหัวข้อนี้กันไปตอนที่เราดูเรื่องของโรงพยาบาลเก่านะครับแต่ในกรณีโรงพยาบาลร้างเนี่ยมันคือรักที่ไปต่อไม่ได้แล้วรักที่มันแห้งแล้งมากๆรักที่มันห่อเหี่ยวมากๆรักที่มันหมดรักแล้วมันหมดใจแล้วมันหมดทุกอย่างแล้วมันหมดใจ สุดๆไปเลยแบบนั้นนะครับมันไปต่อไม่รอดแล้วอย่างนั้นนะครับมันคือการเลิกลานะครับจบความสัมพันธ์ไม่รักกันแล้วนะครับหมดใจกับเรื่องของความรักแม้นคุณจะอยู่ในตำแหน่งสามีภรรยานะครับหัวหน้าครอบครัวหรือว่าเป็นภรรยามีลูกมีบุตรก็ตามมันหมดรักกันแล้วนะครับมันไปต่อไม่รอดนะครับในที่เองเนี่ยก็หมายถึงการหย่าร้างการจบลงนะครับหรือว่าภาวะกับเรื่องของความรักที่ไม่สามารถไปต่อกันได้อีกต่อไปนะครับในนี้เองเนี่ยกล่าวถึงเรื่องความรักรวมถึงสถานะคนคุยเองเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ดีนะครับเพราะว่าในที่นี้เองเนี่ยสถานะคนคุยเนี่ยมันคือการไปต่อไม่รอดกับเรื่องของความรักเช่นกันคือสถานะคนคุยที่มีคนเข้ามาเนี่ยมันคือการไปต่อไม่ได้หรือคุยต่อไม่ได้แล้วแบบนั้นนะครับในที่เองเนี่ยส่งผลต่อเจ้าชะตาล้วนๆนะครับถ้าเป็นเรื่องของการเงินเองบ้างนะครับส่งผลด้านอะไรนะครับในที่เองเนี่ยการเงินเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณจะเสียทรัพย์เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายนะครับรวมถึงคุณมีโอกาสที่จะสู้คดีนะครับหรือว่าขึ้นลงขึ้นศาลเกิดขึ้นแล้วเสียทรัพย์แบบนั้นนะครับต้องระวังให้ดีนะครับช่วงนี้เองเนี่ยอย่าไว้ใจใครง่ายๆดูตรวจสอบให้ถี่ถ้วนกับเรื่องของการทำงานนะครับรวมถึงการรับเงินมาด้วยนะครับเงินที่มาจากการค้าขายเงินที่มาจากการทำธุรกิจนะครับหรือว่าเงินที่มาจากการได้ผลประโยชน์ขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องดูให้ถี่ถ้วนว่ามันเป็นเงินที่ถูกสุจริตหรือเปล่าหรืองานที่คุณทำเนี่ยมันสุจริตชอบไหมนะครับมีโอกาสที่คุณจะเกี่ยวข้องกับด้านกฎหมายนะครับหรือว่ามีโอกาสที่จะโดนจับนะครับขึ้นลงขึ้นศาลเกิดขึ้นนะครับตกเป็นแพะรับบาปเกิดขึ้นด้วยส่งผลต่อเจ้าชะตาที่ฝันถึงโรงพยาบาลร้างล้วนๆเลยทีเดียวครับ เรามาฟังคำนายฝันต่อมานะครับเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะครับแต่ว่าในที่เองเนี่ยมันเป็นฝันที่เกี่ยวข้องกับการไปโรงพยาบาลกับเพื่อนครับการฝันว่าได้ไปโรงพยาบาลวงเล็บไปกับเพื่อนนะครับส่งผลอะไรต่อดวงของเจ้าชะตาเมื่อเจ้าชะตาเนี่ยฝันถึงเรื่องของโรงพยาบาลแล้วได้ไปกับเพื่อนบ้างมาฟังคำนายฝันกันได้เลยครับผมตอบเลยว่าการฝันว่าได้ไปโรงพยาบาลกับเพื่อนเนี่ยในที่นี้เองเนี่ยมันส่งผลว่าดวงช่วงนี้ของคุณนะครับหรือว่าการฝันนี้เองแล้วเนี่ยคุณจะไม่โดดเดี่ยวครับช่วงนี้นะครับหากมีเรื่องทุกข์ใจหากมีเรื่องเสียใจหากมีเรื่องวิกฤตนะครับหากมีเรื่องของ ความทุกข์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานความรักนะครับความก้าวหน้าจะมีคนเข้ามาช่วยนะครับจะมีคนมาคลี่คลายปัญหาให้จะมีคนเข้ามาปลดล็อกปัญหาให้นะครับจะมีคนเข้ามาช่วย support ปัญหาที่คุณเจอนะครับในนี้เองหากเป็นความรักเนี่ยคุณก็กำลังจะเจอคนที่เข้ามาเติมเต็มหัวใจนะครับทำให้จิตใจมีชีวิตชีวาทำให้จิตใจชุ่มชื้นกับเรื่องของความรักอีกครั้งเข้ามาเติมเต็มส่วนที่คุณขาดนะครับกับเรื่องของความรักมีความสุขกับเรื่องของความรักนะครับ happy กับเรื่องของความรักอีกครั้งคนมีคู่คนมีแฟนก็ได้แฟนที่เก่งแฟนที่ก้าวหน้าแฟนที่หัวคิดดีแฟนที่มีความเป็นผู้นำเนี่ยเข้ามาเติมเต็มชี้นำช่องทางที่คุณติดขัดอยู่นี้ให้คลายแล้วก็ดีขึ้นแบบนั้นนะครับอันนี้ดีมากๆนะกับเรื่องของความรักนะครับในกรณีที่เจ้าชะตานะครับฝันว่าได้ไปโรงพยาบาลนะครับแต่ว่าไปกับเพื่อนเกิดขึ้นนะครับส่งผลดีกับการมีคู่หูคู่คิดมี buddy ที่ดีนะครับหากเป็นมิตรบริวารนะครับเขาจะพร้อม support คุณเพื่อนร่วมงานเพื่อนข้างโต๊ะนะครับเพื่อนโต๊ะใกล้กันเนี่ยเขาจะช่วยเหลือ support คุณคุณไหว้วานขอความช่วยเหลือขอความเห็นใจ ขอความอุปถัมภ์ขอการอนุเคราะห์ใดๆเขาจะช่วยเหลือคุณทุกประการเจ้านายหัวหน้ารักใคร่เอ็นดูเมตตานะครับดีมากๆนะครับสำหรับเรื่องงานเนาะเรื่องของการเงินเองเนี่ยก็ไม่น้อยหน้านะครับจะได้รับการอุปถัมภ์ที่ดีจากโชคชะตานะครับในนี้เองเนี่ยก็หมายถึงว่าบุญที่ทำกรรมที่สร้างนะครับกุศลที่คุณมีนะครับกำลังจะส่งผลต่อดวงชะตานะครับทำให้ตัวคุณเองเนี่ยก้าวหน้ากับสิ่งที่รอคอยตั้งใจอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับวาดฝันสิ่งไหนไว้ก็เห็นผลดีต่อดวงชะตาแปลว่าบุญที่ทำกรรมที่สร้างนะครับสิ่งที่คิดไว้เนี่ยสำเร็จอย่างที่ใจต้องการมีโชคเล็กๆน้อยๆเข้ามาเป็นโชคลาภปากครับช่วงนี้นะครับก็การฝันว่าได้ไปโรงพยาบาลกับเพื่อนเนี่ยยิงแล้วก็มีแต่เรื่องดีๆนะครับแต่จะเป็นเลเวลของความระดับต่ำนิดนึงนะครับก็คือจะเป็นการอุปถัมภ์การช่วยเหลือนะครับหรือว่าคนเข้ามา support คนเข้ามาอุปถัมภ์ชีวิตคุณแบบนั้นมากกว่าครับ เรามาฟังทำนายฝันต่อมากันได้ครับยังอยู่กับเรื่องของการฝันเห็นโรงพยาบาลอยู่นะครับแต่กรณีนี้เองเนี่ยจะเป็นการฝันเห็นโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องกับการไปกับคนอื่นนะครับในกรณีเดียวกันนี้จะพูดถึงเรื่องของการไปโรงพยาบาลกับคุณแม่ครับหรือว่าการฝันว่าไปโรงพยาบาลกับแม่ส่งผลอะไรต่อเจ้าชะตาบ้างหรือว่าการฝันแบบนี้แล้วเนี่ยส่งผลดีอะไรต่อดวงชะตาของคุณบ้างเรามาฟังทำนายฝันกันได้ครับผมตอบเลยว่าการฝันว่าได้ไปโรงพยาบาลกับแม่เองแล้วเนี่ยมีเรื่องของสิ่งอัปมงคลเกิดขึ้นครับในกรณีเดียวกันเนี่ยแม่นะครับหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือว่า ผู้อาวุโสนะครับสำหรับครอบครัวของเราเองเนี่ยคือคุณพ่อคุณแม่นะครับปู่ย่าตาทวดนะครับคุณตาคุณยายแบบนั้นผมตอบเลยว่ากำลังจะมีเรื่องของอุบัติเหตุนะครับหรือเรื่องรางร้ายที่เกี่ยวข้องกับด้านสุขภาพเกิดขึ้นครับในนี้เองเนี่ยเกิดขึ้นกับครอบครัวของเราเองนะครับแบบนั้นเนาะการฝันว่าได้ไปโรงพยาบาลกับคุณแม่เนี่ยในเนื้อของความฝันเนี่ยตามคำทำนายโบราณแล้วเนี่ยมันคือเรื่องของความเอ็นดูของคุณแม่ที่มีผลกับเรื่องของลูกรวมถึงลูกเองเนี่ยก็มีผลกับเรื่องของคุณแม่ด้วยเช่นกันคือความห่วงใยความห่วงหาความอาวรณ์เช่นเดียวกับคุณแม่ที่มีจิตใจที่ดีห่วงหาในเรื่องของลูกบุตรนะครับแปลว่าช่วงนี้เองเนี่ยจะมีปัญหาด้านสุขภาพเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับคนในบ้านเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวเป็นวิกฤตเป็นภัยร้ายที่เกี่ยวข้องกับด้านสุขภาพล้วนๆรวมถึงอุบัติเหตุด้วยนะครับต้องระวังเป็นพิเศษนะครับหากมีโอกาสไปตรวจสุขภาพก็จะดีมากๆนะครับสำหรับเจ้าชะตาที่ฝันนะครับว่าได้ไปโรงพยาบาลกับแม่นี้เองเนี่ยผมตอบเลยว่าไม่เป็นผลดีทุกประการสำหรับเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุครับแต่หากถ้าเป็นเรื่องโชคลาภผมตอบเลยว่าคุณกำลังจะมีโชคลาภจากเพศตรงข้ามครับช่วงนี้เองเนี่ยจะมีเรื่องของโชคลาภจะมีเรื่องของโชคดีจะมีเรื่องของการได้รับการช่วยเหลือดีๆนะครับจากคนใกล้ตัวแต่จะเป็นคนต่างเพศครับในที่นี้เองเนี่ยก็จะหมายถึงว่ามีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณนะครับในยามที่คุณจำเป็นนะครับมีคนเข้ามาให้เงินคุณมีคนเข้ามาให้อะไรกับคุณเกี่ยวข้องกับเรื่องของโชคดีเกี่ยวข้องกับโชคลาภหรือว่าอยากได้เงินก้อนก็จะได้เงินนะครับเพื่อมาปลดล็อกบางอย่างเพื่อมาชำระหนี้เพื่อมาแก้ไขเรื่องหนี้เพื่อมาจ่ายเงินด้านนั้นด้านนี้เกิดขึ้นแบบนั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เองอ่ะ ผมต้องบอกเลยว่าการฝันว่าได้ไปกับคุณแม่เองแล้วเนี่ยมันคือการอุปถัมภ์ซึ่งกันและกันในเชื้อสายนะครับเดียวกันกับเรานะครับในกรณีเดียวกันเนี่ยกล่าวถึงปู่ย่าตาทวดคุณตาคุณยายด้วยเช่นกันนะครับในที่เองเนี่ยก็ส่งผลต่อเจ้าชะตาด้วยนะครับว่ามันคือการได้รับโชคลาภนะครับหรือการได้รับอนุเคราะห์หรือการอุปถัมภ์จากคนใกล้ตัวแต่เป็นคนต่างเพศนะครับเรื่องของความรักเองเนี่ยก็ต้องระวังด้วยเช่นกันนะครับเพราะช่วงนี้เองเนี่ยความรักเองเนี่ยไม่ดีเลยนะครับความรักเองเนี่ยมีแต่เรื่องของอารมณ์นะครับมีแต่เรื่องของภาวะทางใจที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ทั้งนั้นนะครับระวังเรื่องของอารมณ์ร้อนระวังเรื่องของอารมณ์ร้ายนะครับจะส่งผลดีต่อเจ้าชะตานะครับในนี้เองเนี่ยมันก็จะส่งผลได้ด้านเกี่ยวข้องกับเรื่องของอารมณ์รุนแรงนะครับเช่นทะเลาะกันมีปัญหากันรุนแรงนะครับแต่นี่เองเนี่ยก็จบลงด้วยดีนะครับแบบนั้นนะก็จะเคลียร์กันลงตัวนะครับในนี้เองเนี่ยมันก็จะเป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวกับเรื่องของปัญหาเท่านั้นแต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับด้านสุขภาพนะครับหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพล้วนๆเลยนะช่วงนี้เองเนี่ยอาจจะเป็นช่วงวิกฤตสำหรับคุณนะครับหากเจ้าชะตาเนี่ยฝันว่าได้ไปโรงพยาบาลกับคุณแม่เองแล้วเนี่ยผมตอบเลยว่ามีปัญหานะครับเกี่ยวข้องกับสุขภาพนะครับเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวด้านความรักเองเนี่ยก็ต้องระวังนะครับเพราะเรื่องของอารมณ์เนี่ยจะนำพาไปสู่ความเลิกลานะครับถ้ายับยั้งชั่งใจไม่อยู่นะครับมีโอกาสและมีเกณฑ์ที่จะไปสู่เรื่องของการเลิกลาได้แบบนั้นนะครับก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ให้ดีนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับดวงชะตานะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการฝันเห็นโรงพยาบาลทุกประการเลยทีเดียวนะครับหากใครนะครับที่ชอบเกี่ยวข้องกับศาสตร์ตัวเลขนะครับตามหลักคำทำนายโบราณนะครับหรือว่าตามหลักโหราศาสตร์ไทยเองแล้วเนี่ยดูใน description ด้านล่างนะครับใต้คลิปนี้จะมีเรื่องของศาสตร์ตัวเลขตามหัวข้อนั้นๆเนี่ยบอกทุกท่านอยู่นะครับใครที่ชอบด้านศาสตร์ตัวเลขดูได้เลยครับหรือว่าใน description หรือในใต้ข้อความด้านล่างนี้จะมีอยู่นะครับไปดูตามหัวข้อนั้นๆได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับหมีอ้วนดูดวงสวัสดีครับ